สำหรับวันนี้เราจะมาแชร์บรรยากาศการปลูกพืชผักผสมผสานไว้กินเอง เราจะปลูกในพื้นที่เล็กๆ แบบไม่กว้างมาก แล้วก็จะปลูกแบบกระถางเพื่อให้สะดวกในการดูแล และในการปลูกของเรานะคะ เราจะปลูกแบบอินทรีย์ปลอดสาร ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เราก็ปลูกพืชผักหลายอย่างไว้นะคะ ซึ่งจะเป็นพืชผักที่เราชอบแล้วเรานำมาประกอบอาหารบ่อย เราก็จะปลูกไว้กิน นอกจากนี้เราก็ยังจะสามารถสร้างความสุขเล็กๆให้กับตัวเองได้ แล้วก็ไม่ต้องไปหาซื้อที่ตลาดหรืออะไรให้เปลืองเงินเราอีกนะคะ นี่ก็เป็นความสุขเล็กๆนะคะ กับโซนพืชผักกระถางของเรา หวังว่าทุกคลิปที่เราทำขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตบ้านๆทำสวนทำเกษตร จะเป็นสาระแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังทุกท่าน ไว้พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย